รายการ Global ASEAN โดยกวี จงกิจถาวร และปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณนะคะ เรื่องที่จะเอามาพูดคุยวันนี้ก็อยู่ในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องทีเดียวค่ะ เรื่องแรกก็คือ กรณีที่ FBI นั้นได้เผยผลวิเคราะห์ DNA นะคะที่ชี้ว่าคนร้ายที่หน่วยคอมมานโดฟิลิปปินส์บุกเข้าไปสังหารเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้นะคะ น่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายตัวฉกาจที่เป็นที่ต้องการตัวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นได้ค่ะ โดย FBI นะคะได้เปิดเผยว่าจากการวิเคราะห์ DNA นั้นก็แสดงให้เห็นว่าทางการฟิลิปปินส์ได้สังหารหนึ่งในผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อการร้ายที่กำลังเป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเหตุการณ์ที่หน่วยคอมมานโดได้ปะทะกับกลุ่มกบฏที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ประธานาธิบดีเบนิโย อากิโนที่ 3 ของฟิลิปปินส์นะคะ กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ว่านายซูกิฟรีบินฮีสมาชิกเจมาอิสลามิยาหรือ JI ชาวมาเลเซียนะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อของนายมาวันนั้นได้ถูกสังหารในระหว่างการใช้ปฏิบัติการในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศเมื่อวันที่ 25 มกราคม ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ ปรากฏว่าทางการฟิลิปปินส์ต้องประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ค่ะ เพราะว่ามีตำรวจหน่วยคอมมานโดเสียชีวิตไปถึง 44 นายค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทางการฟิลิปปินส์กับ FBI ก็บอกว่ายังจะต้องมีการทดสอบเพิ่มเติมเพื่อยืนยันการเสียชีวิตของนายมาวัน FBI นั้นได้แถลงยืนยันนะคะ ที่ออกมาเมื่อวันพุธค่ะบอกว่าเจ้าหน้าที่ประจำห้องแลบจะทำการทดสอบและวิเคราะห์เพิ่มเติมในความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะสังเคราะห์ DNA ที่ถูกจัดส่งให้กับ FBI ก็ตัวอย่างทางชีวภาพที่ฟิลิปปินส์มอบให้นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่สามารถระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้อย่างแน่นอน แต่ว่าผลที่ออกมาตอนนี้เนี่ยก็สนับสนุนตัวอย่างทางชีวภาพที่ฟิลิปปินส์จัดส่งให้ว่าน่าจะว่ามาจากนายมาวันนะคะ น่าจะเป็นคนเดียวกัน สหรัฐเองได้ตั้งเงินรางวัลนำจับนายมาวันจำนวน 5 ล้านดอลลาร์นะคะ เพราะว่าเขานั้นถูกขึ้นบัญชีดำในฐานะผู้ก่อการร้ายที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุด และก็เป็นเพียงไม่กี่คนนะคะ ที่เป็นสมาชิกของกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงเจมาอิสลามิยาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอัลไกดาที่ยังมีชีวิตเหลือรอดมาจากการใช้ปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายในเอเชีย หลังเกิดเหตุวินาศกรรมโจมตีสหรัฐเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปี 2544 นะคะคงจำกันได้หลังเกิดวินาศกรรมโจมตีสหรัฐเนี่ยปรากฏว่าหลายๆประเทศให้ความร่วมมือกับสหรัฐในการปราบปรามกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายอย่างหนักนะคะโดยเฉพาะอินโดนีเซียมาเลเซียเนี่ยกวาดล้างกลุ่มเจมาอิสลามิยาซึ่งเชื่อว่าเป็นสายสัมพันธ์กับอัลไกดานะคะตอนนั้นก็เรียกว่าผู้ก่อการร้ายทั้งหลายนี่หนีกันหัวซุกหัวซุนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับนายมาวันนั้นเชื่อว่าจบการศึกษาสาขาวิศวกรรมศาสตร์มาจากสหรัฐนะคะแล้วก็เป็นชาวมาเลเซียด้วยเขาเกิดที่เมืองมูอารัฐยะโฮเมื่อปี 2509 และมีชื่อเสียงกระฉ่อนในเรื่องการทำระเบิดเขามีชื่อแฝงอีกกว่า 20 ชื่อนะคะสามารถพูดได้หลายภาษาไม่ว่าจะเป็นมาเลฟิลิปปินส์อังกฤษและอาหรับิกนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำกลุ่มก่อการร้ายที่มีชื่อว่ากุมปูรันมูยาฮิดีนมาเลเซียนะคะและก็เป็นสมาชิกระดับสูงของเจมาอิสลามิยาที่มีฐานอยู่ในอินโดนีเซียด้วย เขาถูกประณามว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์วางระเบิดหลายที่ที่โด่งดังที่สุดที่โดดเด่นที่สุดก็คือเหตุระเบิดสถานบันเทิงบนเกาะบาหลีเมื่อปี 2555 ตอนนั้นทำเอามีผู้เสียชีวิตไป 200 คนส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวออสเตรเลียค่ะ นอกจากนี้นายมาวันยังมีส่วนช่วยเหลือในการวางแผนวางระเบิดและการโจมตีอื่นๆอีกหลายครั้งค่ะ เขาได้ชื่อว่าเป็นผู้ก่อการร้ายที่หลบหลีกเก่งนะคะปี 2555 กองทัพฟิลิปปินส์ประกาศว่าเขากับนายมาวิยาผู้ก่อการร้ายชาวสิงคโปร์เสียชีวิตแล้วในระหว่างการใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่สหรัฐสนับสนุนที่เกาะโจโลทางภาคใต้ของฟิลิปปินส์แต่ปรากฏว่าตำรวจข่าวกรองฟิลิปปินส์ไม่เชื่อนะคะคิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่และก็ยังคงใช้ปฏิบัติการไล่ล่าอย่างไม่ลดละนะคะเรียกได้ว่ามีความพยายามใช้ปฏิบัติการลับเพื่อจับกุมตัวนายมาวันในพื้นที่ทางใต้ของฟิลิปปินส์อย่างน้อย2ครั้งนะคะ ก็เชื่อกันว่าเขานั้นหลบเข้าไปกบดานตั้งแต่ปี 2546 ค่ะ และสำหรับปฏิบัติการล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคมนั้นได้นำไปสู่ความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในวันเดียวของกองตำรวจฟิลิปปินส์เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าหน่วยคอมมานโดนั้นได้มีการยิงปะทะอย่างดุเดือดกับฝ่ายกบฏและด้วยความไม่สะดวกในการนำศพของผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นในวันออกมาจากจุดปะทะนะคะ ก็เลยทำให้สมาชิกคนหนึ่งของหน่วยคอมมานโดตัดนิ้วเขาออกมาค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพเป็นหลักฐานว่าเขานั้นเสียชีวิตแล้ว แล้วก็ปรากฏว่าภาพที่เชื่อว่าเป็นตัวเขาเนี่ยก็ถูกนำมาเผยแพร่ตามสื่อท้องถิ่นซึ่งเอามาเปรียบเทียบกับหน้าในโปสเตอร์ประกาศจับเขาเนี่ยปรากฏว่าใบหน้าใกล้เคียงกันมากค่ะ แต่ว่าถึงแม้หน่วยคอมมานโดฟิลิปปินส์นะคะถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จสามารถสังหารนายมาวันผู้ก่อการร้ายคนสำคัญได้สำเร็จเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าจะเป็นที่พออกพอใจของคนฟิลิปปินส์นะคะเพราะว่าการที่ต้องสูญเสียหน่วยคอมมานโดไปเกือบ50นายเพื่อแลกกับผู้ก่อการร้ายเพียงคนเดียวเนี่ยหลายๆคนก็มองว่ามันไม่คุ้มค่าเลยนะคะและหลายๆคนก็มองไปว่าเรื่องนี้เนี่ยสหรัฐควรน่าจะอยู่เบื้องหลังนะคะเพราะว่าในตอนที่มีการบุกเข้าไปเพื่อที่จะ จับเป็นไม่ว่าจับเป็นหรือจับตายในมาวันก็ตามนะคะเขาบอกว่าไม่มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นหรือในพื้นที่เลยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มมุสลิมโมโลนะคะซึ่งมีการทำข้อตกลงสงบศึกกับรัฐบาลอยู่นะคะแล้วก็ ปรากฏว่าพอบุกเข้าไปเนี่ยก็พวกนี้ก็เข้าใจว่าจะไปกวาดล้างพวกเขานะคะก็เลยมีการจับอาวุธขึ้นสู้แล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆกลุ่มยิบกลุ่มย่อยออกมาผสมโรงด้วยนะคะก็เลยทำให้ทาง ตำรวจของฟิลิปปินส์เนี่ยตกเป็นฝ่ายสูญเสียนะคะซึ่งตอนนี้ก็เลยเกิดการประท้วงนะคะต่อต้านสหรัฐแล้วก็กดดันไปที่ตัวประธานาธิบดีเบนิโยอากิโนด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะคะที่เกิดขึ้น มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะใกล้ๆกันนะคะที่ อินโดนีเซียค่ะ อินโดนีเซียนั้นปรากฏว่ารัฐมนตรีการค้าของอินโดนีเซียได้สร้างความไม่พอใจให้กับสาธารณชนด้วยคำพูดของเขาเองนะคะก็เพราะว่าเขาไปพูดนะคะว่าพวกเสื้อผ้ามือสองนั้นอาจเป็นตัวแพร่กระจายเชื้อไวรัส HIV นะคะซึ่งการพูดครั้งนี้ก็มีขึ้นในระหว่างการรณรงค์ให้ยุติการนำเข้าเสื้อผ้าสำเร็จรูปใช้แล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็ด้วยความหวังดีละค่ะหวังจะ เพิ่มผลผลิตนะคะกระตุ้นรายได้ให้กับอุตสาหกรรมสิ่งทอในประเทศตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งคำกล่าวของนายรักมัดแล้วก็เอาถูกไปเผยแพร่ในสื่อท้องถิ่นนั้นบอกว่าเสื้อผ้ามือสองอาจเป็นสาเหตุให้เกิดโรคผิวหนังและ HIV แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าเนี่ยไปเห็นผลการทดสอบในห้องทดลองมาด้วยตาตนเองก็ปรากฏว่าพอพูดออกไปคนก็ไม่พอใจกันเป็นจำนวนมากนะคะในที่สุดเขาก็ต้องออกมาขออภัยผ่าน Twitter โดยบอกว่าเขาหมายถึงว่าการสวมเสื้อผ้ามือสองสามารถแพร่เชื้อโรคติดต่อชนิดต่างๆได้ต่างหาก แต่ว่าการแสดงความเห็นที่ไม่ถูกต้องของเขานั้นถูกนำไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางตามเว็บไซต์ตาม เครือข่ายสังคมออนไลน์อย่าง Twitter และ Facebook นะคะ ผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งเขียนข้อความตำหนิเขาเลยว่าบอกว่าแหมมันเป็นเรื่องน่าอายเหลือเกินที่คนที่มีการศึกษาสูงอย่างเขาเนี่ยยังคงเข้าใจ HIV อย่างผิดๆแล้วก็บอกด้วยว่ารัฐมนตรีท่านนี้เคยเรียนหนังสือหรือไม่ส่วนอีกคนหนึ่งเขียนว่าช่างเป็นคำพูดที่น่าอายจริงๆเชื้อไวรัส HIV เป็นที่ทราบกันดีนะคะมันเป็นสาเหตุที่นำไปสู่โรคเอดส์ได้แต่ว่าจะติดต่อได้ก็ผ่านการมีเพศสัมพันธ์หรือการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันในหมู่ผู้ใช้ยาเสพติด เรียกได้ว่านับตั้งแต่ปี 2524 เป็นต้นมามีผู้ติดเชื้อ HIV เกือบ 78 ล้านคนค่ะ ส่วนนายรักมัดนั้นเป็นนักธุรกิจที่มั่งคั่งก่อนจะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีการค้าเมื่อเดือนตุลาคมในรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะคะซึ่งปรากฏว่าถ้อยแถลงของเขานั้นมีขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ทางการอินโดนีเซียนั้นกำลังรณรงค์ต่อต้านสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าการไหลบ่าไหลทะลักของเสื้อผ้ามือสองราคาถูกเข้าไปในอินโดนีเซียนะคะมันก็ไปสร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมสิ่งทอภายในประเทศคือผู้ระหวังดีนะคะแต่อย่าลืมไปว่า ถ้าจะพูดในเรื่องของความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าประชาชนเขามีการศึกษาเหมือนกันนะคะไปพูดแบบนี้ก็เลยถูก โจมตีตอบโต้กลับมานะคะก็เสียผู้เสียคนกันไปเลยนะคะเสียศูนย์ มาดูเพื่อนบ้านอีกประเทศของเราค่ะกัมพูชาค่ะสร้างปรากฏการณ์นะคะไปจับมือกับเกาหลีเหนือเพื่อหารือเสริมความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนด้วยกันนะคะ เรื่องนี้รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาคือในฮอนำฮงค่ะได้พบกับนายรีคินซองรัฐมนตรีช่วยการต่างประเทศเกาหลีเหนือนะคะเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะเพื่อหารือถึงหนทางที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนระหว่างกันนะคะ โดยโฆษกกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาบอกว่าทั้งสองประเทศก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นรวมไปถึงความร่วมมือระหว่างสองประเทศค่ะ เจ้าหน้าที่ของกัมพูชาบอกว่าความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองฝ่ายพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ แต่การแลกเปลี่ยนทางการค้าและการลงทุนนั้นยังไม่ค่อยขยับขยายสักเท่าไหร่นะคะทั้งสองฝ่ายก็เลยมีความตั้งใจที่จะแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างกันของเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะกระตุ้นการค้าและความร่วมมือด้านการลงทุนในอนาคตค่ะ ปัจจุบันนะคะมูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์ซึ่งการหารือในเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าในลีคินซองนะคะก็เชิญในฮอนัมฮงเดินทางไปเยือนเกาหลีเหนือด้วยแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันถึงสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลี นายลีคินซองนั้นอยู่ระหว่างการเดินทางเยือน7ชาติสมาชิกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะประเทศที่เยือนก็มีเวียดนามลาวก่อนจะไปกัมพูชานะคะหลังกัมพูชาก็ไปพม่าสิงคโปร์อินโดนีเซียและมาเลเซียค่ะก็เรียกว่าหลายประเทศทีเดียวถ้าพูดถึงเกาหลีเหนือก็เป็นประเทศที่ประเทศยากจนมากๆจริงๆแต่ในเรื่องของรัฐบาลแล้วเงินหนานะคะยังสังเกตได้จากผู้นำของเขานะคะยังคงใช้สินค้าฟุ่มเฟือยได้ตั้งมากมายนะคะ พอพูดถึงกัมพูชาก็ต้องพูดถึงคนนี้ล่ะค่ะโดดเด่นมากทีเดียวก็คือลูกชายของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนั่นเองนะคะเขาได้ก้าวขึ้นไปนั่งเก้าอี้คณะกรรมการกลางของพรรคนะคะแน่นอนน่าจะเป็นการปูทางขึ้นสืบทอดอำนาจต่อจากพ่อนะคะ มีรายงานนะคะว่าทางรัฐบาลกัมพูชานั้นได้เลื่อนตำแหน่งบุตรชาย3คนของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนให้เข้าไปทำหน้าที่ระดับสูงขึ้นภายในพรรคประชาชนกัมพูชาหรือว่า CPP เมื่อวันอาทิตย์นะคะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะเสริมสร้างความเป็นผู้นำและฟื้นฟูอำนาจที่เสียไปในการเลือกตั้งที่ผ่านมาค่ะ และในการเลือกตั้ง ขออภัยนะคะเลื่อนตำแหน่งผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของฮุนเซนทั้ง3คนเนี่ยนะคะ ภายในพรรคนั้นก็ยิ่งเพิ่มกระแสการคาดการณ์กันว่านี่แหละฮุนเซนกำลังจัดสรรตำแหน่งการสืบทอดอำนาจหลังจากตัวเองอยู่มายาวนานถึง30ปีแล้วนะคะ ส่วนทางด้านของกลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนก็บอกว่าสมาชิกส่วนหนึ่งใน306คนที่พรรค CPP เพิ่มเข้าไปในคณะกรรมการกลางของพรรคนั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในการประท้วงต่อต้านรัฐบาลหลังการเลือกตั้งที่มีข้อพิพาทกันในปี 2556 พรรค CCP ได้กำกับบริหารประเทศมาตั้งแต่ปี 2522 แต่ว่าการกลับเข้าครองอำนาจอีกสมัยในปี 2556 นั้นปรากฏว่าฐานเสียงส่วนใหญ่ลดลงพรรคก็ยังเสียที่นั่งในรัฐสภาให้แก่พรรคกู้ชาติกัมพูชาหรือว่า CNRP ที่เป็นฝ่ายค้านและในการเลือกตั้งครั้งถัดไปนั้นมีกำหนดจัดขึ้นในปี 2561 ค่ะก็น่าจะเป็นการต่อสู้ที่สูสีระหว่างสองพรรคด้วยนะคะ นายเขียวคันหฤทธิ์ซึ่งเป็นโฆษกของพรรค CPP แล้วก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงข้อมูลข่าวสารด้วยบอกว่าทางพรรค CPP นั้นต้องการสมาชิกคนหนุ่มสาวเพื่อมาเพิ่มความน่าสนใจให้กับพรรคมาดึงดูดคนหนุ่มสาวในวัยเดียวกันนั่นเองนะคะเพราะว่าประชากรในประเทศกว่าครึ่งนั้นอายุไม่ถึง30ปีแล้วก็ยังเพิ่มสมาชิกหญิงเข้าไปในคณะกรรมการกลางของพรรคตามรายชื่อที่มีการเปิดเผยแพร่ก่อนหน้านี้ค่ะ หลังการประชุมนาน3วันที่สิ้นสุดลงเมื่อวันอาทิตย์นะคะก็มีการเพิ่มสมาชิกใหม่306คนก็เลยทำให้ขนาดของคณะกรรมการกลางของพรรคขยายขึ้นมากกว่า2เท่าเป็น545คนค่ะ สมาชิกคณะกรรมการกลางชุดใหม่นะคะไม่ใช่มีแค่ลูกชายฮุนเซนเท่านั้น ก็มีลูกเขยด้วยนะคะแล้วก็มีผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์ส่วนตัวของฮุนเซนผู้บัญชาการตำรวจพนมเปญผู้บัญชาการสารวัตรทหารผู้บัญชาการทหารเรือนะคะทั้งหมดก็ได้ชื่อว่าเป็นพวกที่จงรักภักดีต่อฮุนเซนนั่นเองนะคะ คนที่น่าสนใจคือฮุนมาเนตวัย37ปีซึ่งเป็นลูกชายคนโตจบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ของสหรัฐเมื่อปี 2542 นะคะตอนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการกองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายแห่งชาติและเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์ของฮุนเซนค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะฮุนมานิตคนที่สองนะคะเป็น มียศนะคะเป็นนายพลจัตวานะคะอายุ 34 ปีค่ะอีกคนหนึ่งฮุนมณีคนเล็กค่ะอายุ 31 ปีเป็นสมาชิกรัฐสภาแล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มเคลื่อนไหวยุวชนของพรรค CPP ค่ะ เรียกกันเลยนะคะว่าฮุนเซนนั้นวางแผนสืบทอดอำนาจมานานแล้วและอำนาจที่แท้จริงน่าจะอยู่ที่ลูกชายคนโตก็คือฮุนมาเนตค่ะ ด้านกลุ่มสิทธิมนุษยชนนะคะ บอกว่าสมาชิกบางส่วนในรายชื่อที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่นี้นั้นไปเกี่ยวข้องกับเหตุปราบปรามนองเลือดในการชุมนุมประท้วงบนท้องถนนในปี 2557 ตอนนั้นนะคะมีแรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปออกมาประท้วงแล้วก็เสียชีวิตไป 5 คนผู้บาดเจ็บก็มีอีกหลายสิบคนค่ะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ในกัมพูชานะคะที่น่าสนใจค่ะ แต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็ยังอยู่ที่กัมพูชาเหมือนกันก็คือเรื่องของคดีเขมรแดงนะคะซึ่งยังไม่จบสิ้นค่ะ มีอดีตนักโทษเขมรแดงนะคะได้เปิดเผยว่ามีหัวกะโหลกถูกขุดขึ้นมาจากหลุมในเรือนจำมากกว่า 12,000 หัวค่ะ ศาลพิจารณาคดีเขมรแดงนะคะที่สหประชาชาติให้การสนับสนุนของกัมพูชานั้นได้รับฟังคำให้การของอดีตนักโทษเขมรแดงค่ะที่ระบุว่าได้ช่วยขุดหัวกะโหลกมากกว่า 12,000 หัวขึ้นมาจากหลุมศพหมู่ขนาดใหญ่นอกกรุงพนมเปญในการพิจารณาคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อ2อดีตแกนนำเขมรแดงค่ะ2อดีตแกนนำที่ว่านี้คือนายนวลเจียอายุ 88 ปีและนายเขียวสัมพันธ์อายุ 83 ปีค่ะทั้งคู่ถูกตั้งข้อหาว่าฆ่าคนเวียดนามและชาวมุสลิมซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยมีการบังคับให้แต่งงานและข่มขืนระหว่างที่เขมรแดงเรืองอำนาจในปี 2518 ถึง 2522 ค่ะ เดือนสิงหาคมปี 2557 ทั้งคู่ได้ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตฐานก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ผู้นำระดับสูงของเขมรแดงถูกตัดสินจำคุกหลังการพิจารณาคดีนาน 2 ปีที่มุ่งประเด็นเกี่ยวกับการบังคับแล้วก็อพยพคนกัมพูชาออกจากพนมเปญไปยังค่ายแรงงานในชนบทและก็เป็นการฆาตกรรมในพื้นที่สังหารด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะทั้งสองคนก็ถูกกล่าวหาว่ามีบทบาทสำคัญในยุคที่เรียกว่าทุ่งสังหารซึ่งก็คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ทำให้มีคนเสียชีวิตมากถึง2ล้านคนเมื่อปลายทศวรรษที่ 1970 ค่ะ อดีตนักโทษอายุ 62 ปีคนหนึ่งนะคะก็บอกว่าเขาได้ไปช่วยขุดหัวกะโหลกมากกว่า 12,100 หัวขึ้นมาจากหลุมศพหมู่ 8 หลุมที่เรือนจำแกรงตาจันในจังหวัดตาแก้วที่อยู่ห่างจากพนมเปญไปทางใต้ประมาณ 80 กิโลเมตรนะคะหลังจากที่เขมรแดงล่มสลายไปในปี 2522 เขาบอกว่า มี 8 หลุมแต่ก็ไม่ได้ขุดขึ้นมาทุกหลุมหรอกนะคะแต่ขนาดนั้นก็ยังเจอตั้ง 12,000 กว่าหัวเลยนะคะ แล้วก็บอกว่ามีการทรมานนักโทษเขมรแดงด้วยนะคะบอกว่าโอ้โหมีผู้หญิงคนหนึ่งนั้นถูกทรมานด้วยครีมเหล็กแล้วก็กรดซัลฟูริกค่ะบอกว่าได้ยินเสียงนักโทษหญิงคนนี้กรีดร้อง ขณะที่นักโทษคนอื่นๆอีก10คนถูกสั่งให้นั่งดูการทรมานนะคะคือเป็นยุคที่เรียกว่ากัมพูชานั้น มีความเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้นะคะคือไม่ได้พัฒนาไปไหนนะคะในยุคเขมรแดงให้อยู่ในระดับที่ศูนย์อย่างเดียวเลยเขาเรียกว่าเป็นการปกครองแบบยูโทเปียนะคะระบบนารวมที่ทำให้คนออกจากเมืองหลวงออกไปทำนาทั้งหมดเลยค่ะ เขาบอกนะคะว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยศาลก็กลับมาดำเนินการพิจารณาคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรแดงเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ ซึ่งฝ่ายพยานฝ่ายโจทก์คนแรกก็ให้การต่อผู้พิพากษานะคะว่า ทหารเขมรแดงนี่ฆ่าตัดคอนักโทษหลายร้อยคนที่เรือนจำแล้วเอาถุงน้ำดีของนักโทษเหล่านั้นไปกินนะคะน่าสยดสยองมากทีเดียวนะคะแล้วก็ปรากฏว่าเรื่องนี้มันมีคดียิบย่อยมากมายซับซ้อนด้วยนะคะก็เลยต้อง ในนวลเจียแล้วก็ในเขียวสัมพันธ์นี่ก็เลยถูกแบ่งออกเป็นการพิจารณาคดีย่อยๆตั้งแต่ปี 2554 นะคะเพื่อให้การตัดสินคดีดำเนินไปอย่างรวดเร็วนะคะแต่ดูเหมือนว่า จำเลยทั้งสองคนเนี่ยอายุมากถึงมากที่สุดเลยนะคะแล้วก็สุขภาพอ่อนแอด้วยแล้วก็ยังเตรียมจะยื่นอุทธรณ์ด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าคดีเนี่ย จะเสร็จสิ้นก่อนที่นักโทษ ทั้งหมดเนี่ยจะสามารถไปรับโทษทันได้หรือเปล่านะคะหรือว่าพวกนี้จะเสียชีวิตเสียก่อนอย่างที่เขาเกรงๆกันอยู่อะค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของคนเวียดนามอันนี้ก็น่ายกย่องนะคะเขามีผลสำรวจออกมาบอกว่าคนเวียดนามเก็บเงินเก่งมากเลยนะคะบอกว่าเป็นแชมป์ที่ออมเงินมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เขาบอกว่าในบรรดาประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเวียดนามมีอัตราส่วนสูงสุดของผู้ที่บริโภคที่นำเงินสดฝากธนาคาร คือมากที่สุดนะคะแล้วก็ในทางตรงกันข้ามคนที่ใช้เงินลงทุนในหุ้นมีอัตราต่ำที่สุดนะคะอันนี้มาจากรายงานการวิเคราะห์วิจัยของนิวเซนเวียดนามค่ะ เขาเผยแพร่ผลสำรวจเมื่อวันจันทร์นะคะบอกว่าชาวเวียดนามเนี่ยออมเงินสดมากถึง 17% ส่วนอินโดนีเซียรองลงมาอยู่ที่ 70% มาเลเซีย 67% ฟิลิปปินส์ 63% นะคะ อัตราส่วนของคนเวียดนามที่ลงทุนเงินของตัวเองในหุ้น กลับมีแค่ร้อยละ 18 หรือ 18% เท่านั้น ถ้าเทียบกับมาเลเซีย มาเลเซียมีคนที่เอาเงินไปลงทุนในหุ้นถึง 33% อินโดนีเซีย 32% ไทย 30% ค่ะ ในผลการสำรวจก็ชี้นะคะว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา มีคนเวียดนามถึง 86% ปรับพฤติกรรมการใช้จ่าย เพราะว่าคิดว่าประเทศของตัวเองกำลังผ่านพ้นช่วงภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว แล้วก็ 60% ของผู้ที่ปรับพฤติกรรมการใช้จ่าย ก็ลดการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงนอกบ้าน เพราะว่าไม่อยากใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ต้องการลดค่าใช้จ่ายลง ผลสำรวจชี้ด้วยนะคะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันเป็นความวิตกหลักของผู้บริโภคเลยนะคะ มาดูผู้บริโภคในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ พบว่า 18% นั้นมองว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเป็นประเด็นกังวลใหญ่ที่สุดในช่วง 6 เดือนข้างหน้า เวียดนามให้น้ำหนักต่อประเด็นนี้ 28% ถ้าเทียบกับทั่วโลกที่อยู่ที่ 25% ส่วนความมั่นคงหน้าที่การงานเป็นสิ่งที่ผู้บริโภควิตกกังวลมากเป็นอันดับที่ 2 นะคะ โดย 14% อยู่ในระดับ 14% นะคะ แต่ว่าเวียดนามวิตกมากเลยอยู่ที่ 27% ค่ะ ส่วนคนในประเทศไทยก็น่าจะวิตกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ดูฝืดเคืองนะคะ หลายๆอาชีพก็บ่นเหมือนกันว่า โอ้โห ทำมาหากินยากลำบากเหลือเกิน แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าสินค้าในเพื่อการบริโภคเนี่ยนะคะ อาหารการกินแพงมากนะคะ ทำให้บางคนเนี่ยรายได้เขาไม่ได้สูงมากนะคะ กินข้าวชามละ 50 2 มื้อ 3 มื้อก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงแล้ว ดิฉันปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณลาไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย